มทหนึ่งสั่งติดตามเหตุยิงกันที่บ่อนไก่จังหวัดนครปฐมระบุเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ภาครัฐต้องเข้มงวดกับเรื่องอาวุธปืนมากขึ้นนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เจ้าหน้าที่ไปสำรวจแล้วก็ ถ้ามีความต้องการความช่วยเหลืออย่างเช่น เงินมันเกิด
กล่าวถึงเหตุการณ์เซียนไก่ชน
ไม่เข้ามารายได้สูญเสียไปจาก
ยิงกันเสียชีวิตเพราะชนไก่แล้วแพ้
ที่ส่งมาจากต่างประเทศเนี่ย
ภายในบ่อนไก่วรวิทย์
เขาต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างเราก็ไปช่วยเหลือ
ที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
ตามสมควร
ถือเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ต้องเข้มงวดกับการควบคุมอาวุธปืนแต่เบื้องต้นต้องปิดบ่อนนี้ก่อนเพื่อสอบสวนว่ามีการควบคุมการนำอาวุธเข้าพื้นที่หรือไม่
นะครับ อืมเมื่อวานก็ไปมา ที่นครปฐม ก็ ยังไงขั้นต้นต้องปิดบ่อนก่อน ว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะโทรไปหานายอำเภออะไรบอกขอเปิดชั่วโคงชั่วคราวไม่ต้องโทรนะครับนายอำเภอจะเปิดได้ต้องฟังฟังผมก่อน ฟังนโยบายก่อน นะครับเพราะฉะนั้น ไม่เอ่อเฉพาะ ที่ที่มีปัญหาบ่อนบ่อนวรวิทย์เนี่ยนะครับเอ่อปรากฏว่าไก่รองเนี่ยมันดันดันชนะ ก็ ไอ้ฝ่ายรองก็เฮกันไอ้ฝ่ายฝ่ายฝ่ายแพ้ก็ ก็หมั่นไส้กันก็ทุบตับทุบตับกันอันนี้ไงนี่คือเหตุผลที่ไม่ควรจะมีปืนไงถ้าไม่มีปืนเนี่ยก็อย่างมากก็ทุบตับกันก็ ทะเลาะวิวาทใช่ไหมแต่พอเป็น พอมีปืนเนี่ยมันก็ใจร้อนอ่ะ นะพอมีปืนไอ้คนที่ยิงนี่ก็ แท วิ่งออกไปจาก สังเวียนไก่แล้วก็ไปหยิบปืนที่ เอ่อเก็บเอาไว้ตรงตรงที่ให้น้ำ แล้วก็มานี่นี่นี่คือนี่นี่คือเหตุผลที่ว่า อย่ามีเลยปืนเพราะพอมีปืนปุ๊บเนี่ยไอ้ที่คิดว่าจะจะชกจะต่อยกัน มันก็กลายเป็นว่าไป บันดาลโทสะขึ้นมามันควบคุมอะไรไม่ได้นะ